ไปที่ บิ๊กโจ๊กบ้าง นะครับเมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับ ขออภัยนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจข้าราชการตำรวจในสังกัด สถานีตำรวจภูธรชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีพลตำรวจตรีชาญวิทย์ กนกมากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์และก็พันตำรวจเอกอธิพงศ์วุฒิวิวัฒน์นนกรูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชุมตาบงพร้อมข้าราชการตำรวจในสังกัดให้การต้อนรับนะครับโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้มอบนโยบายเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนและกำชับให้ มีการดูแลเฝ้าระวังการป้องกัน เกี่ยวกับเรื่องปัญหายาเสพติดให้กับประชาชนแล้วก็ให้บริการประชาชนโดยยึด ให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางในการทำงานการดูแลความปลอดภัยและการอำนวยการความสะดวกด้านจราจรให้กับพี่น้องประชาชนการดูแลเอาใจใส่ ผู้ใต้บังคับบัญชาหากมีปัญหาให้เข้าไปช่วยแก้ปัญหานะครับ ต่อมาจึงได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมที่สถานีตำรวจภูธรห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีโดยมี พลตำรวจตรีสุเมธ วรเศรษฐวชัดนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีและก็พันตำรวจโทสุริยัน สุจินีติกรกุลรักษาการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยคตพร้อมข้าราชการตำรวจในสังกัดให้การต้อนรับโดยพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้กำชับให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชาให้มีความปลอดภัยและเป็นไปตามหลักยุทธวิธีแล้วก็ศึกษาข้อกฎหมายให้ละเอียดอยู่สม่ำเสมอรวมทั้งขอให้มีจิตใจสาธารณะมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้ประชาชนด้วยความมุ่งมั่นและรักษาความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเพราะ ตำรวจ กินภาษีประชาชนครับนะครับ นะ